อนุโมทนาบุญครับ100 บาทผู้ร่วมบุญ นะครับที่วัดโกรกากสมุทรสาครได้บุญหลายๆเด้อแม่นะครับถ้าบ่มีโอกาสบ่มีวาสนาก็บ่ได้เฮ็ดบุญเด้ นะครับ อย่าลืมส่งชื่อด้วยนะครับเพื่อที่บอนนท์สิได้เอาไปส่งให้กรรมการวัดนะครับ อันไหนบูชาธูปเทียนทอง หลวงปู่อยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะอยู่อุโบสถข้างบนครับ อนุโมทนาบุญ200 บาทสาธุครับแม่เบิงของเลยนะครับอยู่นา พี่ครับผมถามหน่อยหลวงปู่องค์จริงอยู่ไหนครับ
ในโบสถ์ค่ะ
ในโบสถ์เล็กๆนี่แหละครับใต้นี่แหละครับ ขอบคุณครับไม่เคยมาสักที อ๋อครับ ไม่เคยมานะครับ บ้านโบสถ์เพิ่นไหม อลังการงานสร้าง เดี๋ยวปนนไปหายีวันก่อน นะครับ โกรกรากเนาะบางคนก็บอกเคยเห็นแต่ยินแต่ซื้อนะครับวันนี้ปอนนท์มาฮอดแล้วนะครับพามาสั่งบุญพร้อมวันนี้ทำการแสดง3 ทุ่มนะครับฮอดตี 4เด้อแม่นะครับชมฟรีซอดแจ้งนะครับบ่ได้เสียค่าบัตรค่าผ่านประตูแต่อย่างใดนะครับแต่มาก่อนนั่งหน้ามาซาเจ้าบ่ได้เบิ่งแท้นะครับ สนาม เวทีบอลนนน่าจะไปตก นะครับนู้เลยกับหน้ารถของ M150 ทั้งนั้นวางแผนมาเด้อนะครับผู้ที่อยากฟังล้ำเรื่องนะครับล้ำเรื่องสอดแกง นะครับพรุ่งนี้อยู่ที่ บ้านหลังปั๊มปตท.บุษยมาศ นะครับสมุทรปราการนะครับเก็บบัตร180 บาทมืออื่นบ่มีซอครับวันนี้มีซอนะครับ อลังการงานสร้างแม่ถือว่าโอ้จะมันแต่มันหนาวแม่หนาวอีหลีนี่ลมพัดนะอันนี้เป็นแม่น้ำท่าเทือแล้วนะครับกลับมาอยู่กับการทีมมาอยู่กับมาจำหมอลำใจเกินร้อยนี่ นะครับมีแม่น้ำท่าแต่น้ำเพิ่นใสเด้แม่ แต่มีขยะเยอะมากเลย มีโหนกนางนวลพร้อม นะครับ เบิ่งก่อนนะ ผู้ใดสร้างบุญนำแน่ เข้า EP แม่อนุรักษ์ ชัยเสนาครับ ทำบุญแล้วหรือยังครับ ที่วัดโกรกกราก บ่าวนนท์พาไปสร้างบุญนะครับ สุดปังครับ แม่ขวัญเรือน EP ที่ 3 ดูชัดเจนมาก เมื่อคืนผ่านทั้งโทรศัพท์ครับนะครับ แต่วันนี้เป็นน่าจะเอเย่นครับ มาไลฟ์ในกลุ่มปิดให้แม่ได้เบิ่งนะครับ